โอ้โหต้ม ปลาเป็น4 กิโลป่ะครับใหญ่เงาแมวนะ โอ้โหขอนเข้ามาขึ้นใส่เลยแน่จริงใส่เลย เรียบร้อยโดนกูแล้วโดนละต้มโดนละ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 ต้มเอาเรือออกเอาเรือออกเอาเรือออก เอาเรือออกโดนละโดนละโดนละ โดนละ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 โอ้โห กันโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนละโดนละโดนละเอาเรือออกเอาเรือออก เรือเอาเรือออก โดนละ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  อยู่ไหมวะเนี่ย อยู่หรือเปล่าวะรุดเลยฮะรุดหรือยังวะ อยู่ละ อยู่ละอยู่ละ อยู่ไม่ได้ครับเพื่อนๆอยู่ไม่ได้ครับ เอาจนได้ครับนะเหนือเมฆมาแล้วครับ เดี๋ยว จะยาวไปเรือไปนัก เฮ้ยอยู่วะเฮ้ยอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่ใจเย็น เอาคันเล็กมาด้วยนะครับ10 20นะ อยู่หรือเปล่าครับตัวพ่อหรือตัวแม่ครับไม่แน่ใจครับ ดูครับใหญ่หรือเปล่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนแล้วครับเพื่อน โอ้ยโอ้โห สวยเลย
แม่นครับแม่นครับ
โอ้โหฟองบัตเตดเตี้ยครับผมสร้างบัตเตดเตี้ยผมเอาแปะก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว ถุงละ 120ครับ
ปล่อย ก่อนปล่อยก่อน
เดี๋ยวทะลุ ครับ
ปีนตักปีนข้างเขา โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนๆเขียว
ครับ ครับใบสแกนอยู่หน้าโต๊ะบัญชีครับ
แม่ ป้าเขาก็สั่งบอกว่าเต็ด
ครับผมครับ
ตอนผมได้ชะโดพอดี
ครับ120เป็น204ครับผม
สวยงามครับเพื่อนๆเขียว ครับโอ้โห โอ้สร้างหมูก็เตะตอนกูได้ป่าพอดี
ป้าจะเอามะละกอไปแกงใส่ปลาหรือไง
โอ้ ยานี่ครับนะเนื้อเมฆแตกแล้วครับตัวนี้น่าจะเป็น
แม่
ไม่แม่นะเล็กนะเนี่ยประมาณ2 โลกว่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยี่ยมไปแล้วครับเพื่อนๆนะเหนือเมฆแตกแล้วครับเปิดฤดูกาลแดงทั้งอ่าง โอ้โหนะ โอ้โหวัดไม่วัดเข้าอยู่นะทะลุอยู่
เข้าที่หันแล้วเขา
อย่าเยี่ยมครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามครับเขียวเลยนะ เขาดราม่าเรื่องวงการตกปลานะครับแต่เราก็มาตกปลาเหมือนเดิมครับเพื่อนนะไอ้ชี